นี่ แอปเปิลเจ้าแอปเปิลตีไปยันเก็บมาเนอะนี่นะ หลังจากที่ไปเก็บมาแล้ว แล้วก็จะเอามา ซอยน้อยๆเนี่ยขนมเจ้า ถ้า แอปเปิลหรือว่าผลไม้มันแข็งนะ เมื่อเอาไปพัดก่อนเนอะถ้าจะแยกขนมนะ มันจะได้มาแข็ง มันจะได้อัน นิ่มๆ แต่ถ้าชอบกินแข็งๆก็มาเป็นอย่าง แต่บางคน คนแก่เป็นมากินแข็งเด้อ ลืมเอาอันนี่แล้วก็ซอยนี่เจ้า จะแยกขนม แอปเปิล อันนี้ลูกแพร ลูกแพรเนี่ยแอปเปิลมาตอนใด ลูกแพรเนี่ยแข็ง ถ้ามันแข็งเขาก็ซอยน้อยๆเด้อ นี่ ไปได้แผ่นอันกันหลังมาเหมาะขนาดเลยโอ้โห เจ้าของร้านว่าถ้าซื้อเองก็ร้อยปลายอีกพอดีเขามีใบจากหมอไป ไปซื้อเหี่ยจะได้จ่ายเหี่ยสิบบาท นี่ผลไม้เก็บเองเจ้าใส่ได้เต็มที่เลยเจ้ามาต้อง มาต้องออมมือเด้อ มาต้องออมผลไม้เด้อ แข็งนะนี่นะเลยซอยมันน้อยๆถ้าบัดน้อยอ่ะ คนแก่กินบ่ได้ อันยังก็ว่าแข็ง นี่ซอย ซอยอันนี้ นี่ นี่ ขี้ใส่แกงขี้หมด แต่เนี่ยหากินได้นะนี่ อันนี้ลูกแพร สุดยอด อืม ใส่นี่ตัว ไปเก็บมาแต่ว่า มันได้ลักเปิดนั่นมันตัดขวาง มันตัดข้างๆมันแล้วก็มันล่ม ก็เลยไปเด็ดมา ใส่นี่ตัว <laughs> รับรองแซ่บ เนี่ย เคยกินก็ <laughs> สารพัด จริงๆเพิ่นบ่ได้กินมันน่ะนี่นะเพิ่นเอาไปเนี่ย แป้งเนี่ยฮื้อซัดเนี่ยหัวฮื้อเนี่ยแป้งไป เนี่ยแป้งข้าวโพดขายอ่ะ เพราะมันไม่ใช่ข้าวโพดหวานมันข้าวโพดบ้านเฮาแต่มันอ่อนมาเป็นอย่างกินได้อยู่ นี่สวยไหม ข้าวโพดเจ้า เก็บสวนมาแต่ว่า ใส่อันนี้ตัวนี่ก็อย่างนี้ หวังว่าคงเป็นอย่างใส่ตู้เย็นนะกลัวมันขึ้นหานะว่าจะเอามาเนี่ยอัน อันนี้ลูกพลัมพลัมปลาเก็บมาวันนั้น ว่าจะเอามาเนี่ยอัน ไว้มันได้เนี่ยตามเดียวเดียวเดี๋ยวไปเก็บมาเพิ่มของกันมันมาปอ เอามาเนี่ยขนมเหียน้อยนึงแบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ด้วย อ่าสารพัดเลย บารำก็คือบอกกะ พอมันมาลำตะ ที่ไหนมันจะมาลำก็เอาวนอันนี้มานี่นี่ นี่ น้ำหอม เอาน้ำหอมมาไก่นี่ โอ้ โอ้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  นี่ พัม พัมที่เก็บมาวันนั้นน่ะเลยลูกพัมลูกเราเป็นลูกสเวเชียนน่ะเนี่ย โอ้ ยังดีอยู่นะ นึกว่ามันจะเสียอืมหวาน นี่ เอามาเนี่ยขนมเจ้ามาเนี่ยขนมเจ้าวันผูกจะเดินทาง เอาขนมติดตัวไปกิน มีเวลาซื้อ เพราะรถจอดสถานีหนึ่งจอดห้านาทีจะเอาเวลาที่ไหนกินข้าว จะเอาเวลาที่ไหนไปลงไปซื้ออาหารโอ้ กว่าจะถึงปลายทางเป็นสองชั่วโมงหิวตายกัน เอาขนมติดตัวไปกินดีกว่า วันพรุ่งนี้ไปกินขนม กินกับข้าวที่เมืองเคิร์นเด้อ เมืองโคโลนนั่นนะ นี่ พอ นี่ จะเอาอย่าง มีหมดผลไม้ ข้าวโพด ลูกพลัม อืมพลัมปลา เนาะ แบล็คเบอร์รี่ แอปเปิ้ล ลูกแพร อืม มา มาเนี่ยขนมกันเจ้า นี่ ละอันอย่างหู้ก็ไปไหนฮะละ ไข่ ไข่สองแกนเด้อ สองแกนกระปอกอะใส่อย่างนั้น อืม ควัก เกลืองลิตร มักแป้งไว้มันเกินชั่วโมงก็ ไปละเปลี่ยนไปละ ควักเกลืองลิตร น้ำตาล สองร้อยกรัมก็พอ บ่ต้องใส่นักน้ำตาลนั่นนะแก่ละ เพราะผลไม้มันก็มีความหวานอยู่แล้ววะ นี่ น้ำตาลเพิ่มน้ำตาลมาปอนะมาใส่ให้มันมาปอด้วยนี่นะ น้ำตาลเจ้า น้ำตาลประมาณร้อยกรัมก็พอเด้อไม่ต้องใส่นักนะ เพราะว่า เพราะอันอย่างพวกก็ เพราะผลไม้มันก็มีความหวานอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาช่ำผลไม้ผลไม้รวมและนมเจ้า นม สามจุดห้า ก็ได้ หนึ่งจุดห้า ก็ได้เด้อ นมสองแก้ว เกินลิตรอะ นมนี่ลิตรหนึ่งนะ ถ้าสองแก้วกับเกินลิตร แก้วปลายอะเกินลิตรอะ มาเทนมต้องไม่อยากให้มันหกเทแบบนี้นะคะ อย่าเทจีอี้ถ้าเทจีอี้มันหกเทจีอี้มันจะบอกหก พอ เนี่ย นมมันลิตรมันเพ่เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ เกินลิตรก็ประมาณนี้ แล้วก็กลนเจ้ากลน กลนให้มันเข้ากันเออ กลนให้มันเข้ากันดีแล้วก็ ใส่ผงฟูไป เพราะว่าผงฟูอัน ผงฟูแห้งเอ้ยผงอันยีสต์แห้งนี่นะ ยีสต์ซองหนึ่งมันเต่ากับอัน แป้งเกินกิโลอ่ะ อันนี้เกินกิโลอ่ะควักเกินกิโลก็ใส่ยีสต์ยีสต์ซองเดียวพอ แค่นี้นะคะ อืม สองนี้ แตก สองนี้โดนมีด นี่ นี่นะคะ ยีสต์เจ็ดกรัมต่อ แป้งห้าร้อยกรัมเด้อเจ้า อันนี้อันควัก ควักห้าร้อยกรัมกระเตากับแป้งห้าร้อยกรัมนั่นน่ะ ตัวกันนะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วมาตีให้มันฟูฟูแล้วก็ บ่ต้องใช้เครื่องก็ได้ใช้เจ้าใช้มือเนี่ยเจ้าตี ตีให้มันเข้ากันเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวก็มาเอาแป้งใส่ฟอร์ม เอาแป้งใส่ฟอร์มก็อบได้เลยเจ้า อบร้อยแปดสิบเกินชั่วโมงเลย นี่ นี่เค้กผลไม้รวมนะคะ พายเค้กผลไม้รวมของเรา เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะเป็นจะใดเจ้า อืมแต่